นี่เลยวันนี้เราได้มาทั้งหมดเนี่ย4ถุง มีผัดผักหวานใส่ไข่นะครับ ต้มผักหวานนะครับ ต้มจืดๆเลยครับ สวัสดีนะครับพี่ๆผมพุทธนะครับผม วันนี้ก็ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมเข้ามายังในพื้นที่ป่าแห้งแล้งมากๆเลยนะครับ ยังจะเข้ามาหาดูยอดผักหวานอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ป่าที่ค่อนข้างที่จะห่างไกลนิดนึง เราเดินทางมานี้ใช้เวลาเนี่ยเกือบๆจะ2ชั่วโมงแล้วด้วยกันนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมมากันทั้งหมด3คนนะครับ มีดิดนะครับ
ครับ
แล้วก็ที
สวัสดีครับผม
นี่เลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะอาสานำเพื่อนๆไปหาดูยอดผักหวานป่านะครับ ยังหุบหนึ่ง แต่ยังไม่การันตีว่าจะเจอยอดผักหวานหรือเปล่านะครับ โอ้ ร้อนมากๆ ตอนนี้ใกล้จะเป็นเวลาเที่ยงตรงแล้วด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปถึงหุบเต็งรังข้างล่างแล้วยังไงเนี่ยเราจะหาที่พักแล้วก็ตั้งแคมป์นะครับ นั่งพักกันก่อน ก่อนที่จะลุยหาดูยอดผักหวานมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เราทั้ง3คนก็มาถึงที่จุดนะครับ จะตั้งแคมป์แล้วก็นอนค้างคืนกันในคืนนี้นะครับ เป็นสภาพอากาศในเวลาเที่ยงตรง ร้อนอบอ้าวสุดๆไปเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็มีลมพัดโกรกมาหน่อยนะดิดนะ
ใช่ ถือว่ายังดียังมีลมแต่โอ้ความร้อนนี่ยอมครับ
ใช่ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะนอนพักเอาแรงกันก่อนนะครับบ่ายๆหน่อยนี้จะไปแยกย้ายหาผักหวานกันนะครับ แล้วในช่วงเย็นนี้เราก็จะมารวมตัวกันอีกทีนึงนะครับ รอดูกันว่าผักหวานนี้เราจะได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ใครจะหามากเยอะกว่าในครั้งนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็กางไฟชีตนะครับ บังแดดหลบแดดอยู่อย่างจุดนี้นะครับ แล้วก็ผูกเปลนอนกัน นะ พักเอาแรงก่อนนะครับผม โดยตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากแคมป์นะครับ ที่เราได้ผูกเปนอนพักกันไปไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับ ได้มาเจอกับต้นผักหวานละนะครับ แล้วก็ยอดเขาก็เต็มเลยครับ โอ้นี่เลยครับพี่ FC นี่ ครั้งนี้ผมเดินทางมานะครับ ผมจะเก็บติดไม้ติดมือนะครับ ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าจะนำกลับไปฝากยังคนที่บ้านด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเยอะสักเพียงใดนะครับสำหรับภูเขาลูกนี้ ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งในตอนเย็นนะครับ ตัวนี้ก็แตกยอด มาค่อนข้างที่จะงามเลยนะครับ นี่ เด็ดนำไป ยอดของเขานี่ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ มีในส่วนที่เป็นใบที่ยังอ่อนๆอยู่นะครับ โอ้โห ดูกิ่งก้านของเขา ยาวสุดๆครับพี่ FC ผักหวานป่า ผักธรรมชาติที่เรา หากินได้เพียงแค่ฤดูกาลปีละ1ครั้งนะครับ ก็คือในช่วงหน้าร้อนแบบนี้แหละครับ หน้าฝนเนี่ยจะไม่มียอดแบบอ่อนๆแบบนี้ให้กินกันแล้วนะครับ เวลาหักก็ติดโคนแบบนี้เลยครับ นี่ แบบนี้เลยครับ ใหญ่ๆแบบนี้ ใหญ่มากๆนะครับ 4-5 ก้านนี่ก็ได้พอผัดแล้วกระทะหนึ่งนะครับผม โอ้ยอดของเขาครับ แตกยอดออกมาเป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับผม ตรงนี้เป็นพุ่ม ที่มีแต่ ยอดผักหวานทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ บางต้นที่ผมเดินผ่านไปนะครับผม ต้นที่มันใหญ่เกินไปผมก็ไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่ามันสูง แต่ว่ายอดเขาก็เต็มเลยนะครับ เด็ดเฉพาะ ในส่วนที่เราสามารถเก็บได้เท่านั้นนะครับ ยอดอยู่ข้างบนนี่เลย ไม่เสียแรงนะครับ ที่ยอมเดินมา ถึงเกือบ2 ชั่วโมงด้วยกันนะครับผม ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย ผักหวานเยอะมากครับพี่ๆจุดนี้นะ เยอะสุดๆยอดแทบจะแก่หมดแล้วนะครับ คนน่าจะ ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับหาถึงอย่างจุดนี้ ร่องรอยเหมือน เป็นร่องรอยของหมูป่านะครับ ร่องรอยนานละ มาตรงนี้ก็ เต็มไปด้วยดงผักหวานนะครับเต็มไปหมดเลยครับพี่ๆ อันนี้ถ้าหากเราเด็ด นะครับนำไปกินก็ได้นะครับเพราะส่วนใบของเขายังอ่อนอยู่นะครับผมแต่ว่ากิ่งก้านของเขาน่าจะแก่ละ นี่ ผักหวานทั้งนั้นเลยนะครับ โยงมายังตรงนี้ นี่ก็ผักหวานครับ นี่ ผักหวานเต็มดงนะครับ ร่องรอยเหมือน มีคนมาเก็บไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เด็ด ทางยอดนี่กุดๆไปบ้างละ คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับผักหวานของผม โดยผมหาเนี่ยระยะเวลาไม่ถึง2ชั่วโมงดีครับพี่ FC ก็ได้มาประมาณ2ถุงใหญ่ในแบบนี้เลยนะครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเกือบ3กิโลด้วยกันนะครับหรืออาจจะถึง3กิโลเลยนะครับ ยอดก็ อ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ กำลังแกงกำลังต้มกำลังผัดเลยทีเดียวนะครับผม ผักหวานในส่วนจำนวนนี้ผมจะนำกลับไปฝากคนทางบ้านนะครับสู้กับแดดที่ร้อนจัดนะครับในป่าที่ร้อนแบบนี้นะครับเดินหาจนตอนนี้เนี่ยหน้าดำหน้าแดงกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะกลับแคมป์แล้วก็ไปรอลุ้นกันอีกทีว่าทีแล้วก็ดิดเนี่ยได้เยอะหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะได้เยอะอย่างแน่นอนเลยเพราะว่าป่าที่เรามาในวันนี้เนี่ยมันเป็นภูเขาที่เต็มไปด้วยต้นผักหวานนะครับนับร้อยๆต้นเลยก็ว่าได้นะครับ ผักหวานที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย4ถุงนะครับ อันนี้เป็นถุงที่ดิดได้ไปเด็ดมานะครับ ก็เต็มถุงเลยนะครับดิดได้มาถุงหนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นของทีนะครับทีได้มาจำนวนครึ่งถุงอยู่นะครับผมแต่ว่ายอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีดอกของเขานะครับผสมมาด้วย นี่เลยวันนี้เราได้มาทั้งหมดเนี่ย4ถุงจำนวนนี้เราจะนำไปฝากคนทางบ้านนะครับผมอาจจะไม่ได้ประกอบทำกินเป็นอาหารนะครับที่เราจะทำกินเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะครับต้นข้างๆเนี่ยมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เองก็ผึ้งชนะลงตอมหูตอมตาเราค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับคาดว่าอีกสักพักหนึ่งต้องก่อไฟกันละเราจะมาไล่พวกแมลงต่างๆนะครับให้พ้นไปจากแคมป์ที่นอนตรงนี้กันนะครับ เราจะทำกับข้าวก็เกี่ยวกับแกงผักหวานอีกตามเคยนะครับจะต้มนะครับก็คล้ายๆว่าลวกมาจิ้มกินกับน้ำพริกอีกทีนึง แล้วก็จะผัดผักหวานนะครับผัดรวมกับ ดอกผักหวานนะครับจำนวนนี้นี่ทีได้ไปเก็บมานะครับนี่เราจะผสมรวมกันทั้งหมดเลย แล้วก็หมูผมเตรียมมาชิ้นหนึ่งนะครับ ต้มในหม้อนะครับแล้วก็มากินคู่กับน้ำจิ้ม ที่ได้เตรียมมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ทีก็ได้เตรียมหมูมาอีกเช่นกัน นี่หมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
หมูกำลังน่ากินเลยนะครับ
สีสัน น่ารับประทานเลย ถ่านไฟนี่นะกำลังย่างเลยนะเพื่อนนะ
ใช่ครับผม
แบบนี้นี่แบบเหมาะกับปิ้งย่างสุดๆ
จริงๆ มันก็ใกล้สุกแล้วนะ เราเขียงมาด้วยนะ
ยาวปะ
ไม่ได้มา
ยาวมาเลย มื้อเย็นของเรานะครับ มีผัดผักหวานใส่ไข่นะครับ แล้วก็หมูย่าง ตรงนู้นนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มที่ผมตำมาจากบ้านอีกทีนึงเพื่อที่จะมากินคู่กับหมูที่ได้ต้มไว้นะครับ แล้วก็นี่เป็นต้มผักหวาน นะครับ ต้มจืดๆเลยครับพี่ๆใส่เกลือ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำพริก แบบนี้เลย ตอนนี้เราจะกินข้าวกันแล้วนะครับ
ครับผม
สภาพอากาศท้องฟ้าตอนนี้เนี่ยไม่ไว้วางใจ 100% นะครับ ฝนจะตกหรือเปล่า แต่ว่าเสียงฟ้าร้องก็ร้องทักมาให้เป็นระยะระยะละ
ผมบอกว่าไม่ค่อยเข้า
ว่าบรรยากาศ ไม่หนาวเลยนะครับ ออกไปทางร้อนมากกว่า
อืม
แต่ช่วงแรกเนี่ยคิดว่าจะมีฝนนะครับ เพราะว่ามีฟ้าร้องให้เป็นช่วงๆนะครับ สุดท้ายนี่กลับกลายเป็นเงียบหายไปนะครับผม คิดว่าฝนนี่จะตกละ เพราะวันนี้เนี่ยเตรียมไฟชีตมาแค่ผืนเดียว <laughs> ถ้าฝนตกมานี่คงจะสนุกแน่เลยผมว่า
น่าบันเทิงอ่ะ
ใช่ในทริปนี้นะครับ ก็ยังดีที่ไม่ตกนะครับ หายังไงแล้วผมจะพักผ่อนแล้วนะครับ วันนี้เราเหนื่อยล้ามากๆนะครับของการหาผักหวานนะครับ
ครับผม
ได้มารวมๆก็4ถุงด้วยกันนะครับ
ใช่
มาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับพี่ๆ FC ก่อนที่เรานี้จะต้องรีบเก็บของแล้วก็เดินทางกลับอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าทีก็ต้องเข้างานต่อ
ใช่ครับผม
อีกตามเคยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกๆท่านเลยนะครับ
ฝันดีครับ ไม่มีใครลืมอะไรแล้วนะ ไม่มีครับผม
อรุณสวัสดิ์ยามเช้ากันนะครับทุกคน เช้านี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ เพราะว่าคืนอยู่นานนี้คงไม่ได้นะครับ สภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนไวนะครับผม แล้วก็พวกตัวแมลงรบกวนเราแต่เช้าเลย ก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับ ก็จะแวะมาเด็ด ผักหวานนะครับต้นนี้นี่ยอดงามนาทีนะ
ใช่ครับผม
ครับ ดูครับพี่ FC ครับ นี่ กิ่งก้านที่จะมีแต่ยอดผักหวานทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเด็ดผักหวานตรงนี้เสร็จก็จะต้องใช้เวลาเดินทางกลับเนี่ยอยู่ร่วมๆเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ เป็นยังไงก็คลิปครั้งนี้ จะขอลาทุกคนไปเท่านี้เลยนะครับผม
ครับ